สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เจ้เพิ่นกำลังสิมานับเงินเข้ามากินมาทานแล้วก็เหลือกินเหลือทานเนาะ แบบว่า
ยังสองห่านบ่ทันเอาไปใส่อยู่
ยังสองห่านห่านเจดอมกับห่านเมียเขียว
บ่แม่นห่านเจดอมจ่ายแล้วเช้านี้ล้านหนึ่ง
ห่านเจดอมนะ
ยังแต่ห่านแสงคำ
เออหัวหนุ่มอนี่เบิดหลายหมอนี่นะ
เบิดหลายหมอนี่ เป็นหมื่นบ่จ๊ะ
อืมคันบ่กลัว
เออเขาบ่กลัว แต่ละแสน
ของเงินสามคืนคืออีแม่เนาะสามสี่คืนคืออีแม่ อันนี้บ่ทันบ่ทันละแจกนะเฮ้ย แค่เอาศพไว้นี่น่ะ อีแม่น่ะหมดหมื่นเศษทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำใหญ่ทั้งน้ำน้อยพี่น้อง กำลังนับพี่น้องก็สิมีใบ สองพัน กีบใบพันกีบใบห้าพันกีบ เงินที่เขามาซอยในงานพี่น้องจ๋า โอ้ขอโทษขออภัย ก็บางทีเขาก็เอาอันนี้ใส่บั้งเนาะบั้งคืออะไรที่ว่าเฮ็ดเฮ็ด จ้วยนะพี่น้องเขาเรียกจ้วยเนาะ ผ้าขาวนะ
แล้วก็เผาแล้วก็ใส่ซองยาคู่
อันนี้ก็เจ๊เจ๊เออ
เก้าบาทสิบสองพันเลย
เออ นับก็สิมีเงินกีบแหน่เงินบาทนำพี่น้องจ้าบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดดอก
มันใบสิบพันนี่ก็ถือว่าประมาณยี่สิบบาท
แม่น สิบพันกีบก็ยี่สิบบาทพี่น้องจ้า
เออเอาไป ครับผม ยังก็
เอารีบรีบเอาใส่ลูกใบซาวน่ะ
น้องเมื่อบ่บอกแม่ใหญ่
นี่นี่นี่
ห้องบอกแล้วกว่า
กูว่ามันเหลือ
ว่าสิพาลูกเมื่อ
สองพัน
แม่ใหญ่หาคือกันสิเมื่อก็บอกไปบอกเราในธาตุ
น้อยสบายนะ
แต่งคันไปบอกในธาตุโลดเฮาสิเมื่อเด้ออีแม่บ่ให้ตื่นให้ท่วงให้เฮาเดินทางตลอดปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเป็นเจ็บเป็นไข้ก็ให้ส่วงให้เซา น้องแคนซอยน้องอัน ก็กินนับเงิน <coughs> เงินมากินโมมาทานเนาะพี่น้องเอ้ยบางคนก็อันหาพันกีบก็ประมาณสิบบาทเนาะแล้วแต่ผู้สิโมสิทานก็บ่ได้ว่ากัน เอ่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่อ่าช่วยเหลือในงานศพแม่ใหญ่มังจนแบบว่า อ่า <coughs> ผ่านมาได้จุดหนึ่งเนาะเว้ยเนาะ
แม่น
จุดแรกนี่ <coughs> ผ่านมาจุดแรกเนาะเหลือแต่จุดสองคือว่าแจกข้าวพี่น้องจ้าแจกข้าวนี่เบิดหลายแน่นอนเพราะว่าต้องงัวสองโตว พี่น้องจ้า เพราะว่าเราต้องเบิดมื้อได้มื้อแจกนี่พี่น้อง เบิดมื้อแล้วก็คาบเช้าตักบาตรเนาะ มื้อวันที่ยี่สิบสองน่ะเบิดมื้อแม่นแต่ว่าเฮ้ยเจ๊
แม่น
เบิดมื้อ แบบว่าย่อย่
บ่ได้นอนกันดอก
อย่อตลอด
อืมบ่ได้นอนกันดอก
บ่ได้นอนกันเลยพี่น้องเอ้ย
สิได้มา แจกข้าวแต่เที่ยงคืน
อืม คือเก่า
ผ่างัวก็แต่เที่ยงคืน
อืม
ใบห้าสิบบาทนะ
บ่เห็นบ่รู้จัก ก็ทุกคนสู้ๆแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอย support อ่า
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วย อืม
เฮาน่ะ ตำพี่น้องเอ้ยซึ้งในน้ำใจพี่น้องที่ช่วยเหลือเข้ามา
อืม ทั้งๆที่เราบ่เคยเห็นหน้ากัน
แม่นแล้วก็น้ำใจญาติพี่น้องที่มาช่วยงานเนาะ
อืม
สาม
หมู่คู่ทุกคน
นี่แหละก็ขอบพระคุณหลายๆ
สี่ ห้า
ถึงเพิ่นสิบ่ได้ช่วยเงินแต่เพิ่นก็ช่วยแรงบ้านเราก็ได้
เก้าสามสิบสี่สิบ
อืม
โอ้ย
ช่วยกันทึดๆแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็คนลาวเรานั่นแหละ
มันเบิดแล้ว เบิดเท่านี้มัน
แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่เอ้ย
น้อยนะลูกเอ้ย จุกใจในงานเบิด
ถ้าบ่ได้พี่น้องมันผู้ใหญ่ใจดีอันสิช่วยก็
เบิดแล้ว
เจ้ก็คงสิแม่นหลายเติบอยู่ดอก
โอ้เตอหวานเบิดไปสิ
อืมสามคืนเอายเอายายไว้ก็เนาะกะเพมื้อละสามซองก็บ่อยู่พี่น้องซองละสองร้อยกับร้อยกว่าบาทนะบ่ดีเรานับไว้อันนี้ก็สิไว้แบบว่ามื้อมื้อนะเฮ้ยเจ้เฮ็ดบั้งเฮ็ดหยังหั้นนะอืม
จังหวัดเก้าร้อย
คันเงินบาทนะเฮ้ย
อ๋อ
เก้าร้อยพี่น้อง
เอา
อัน
นี่แหละ
ที่ว่าเจ้นับเป็นเหรียญมาคิดว่ามันเป็นสิว่าแพงพี่น้องบ่แม่นเดะเก้าร้อยบาทฝั่งไทยเนาะบ่ฮอดห้าแสนซ้ำนะคะห้าแสนห้าแสนห้าสิบห้าพันกีบพี่น้องหนึ่งพันบาทของฝั่งไทยเนาะ
ใบซีเขาได้มีเบิร์ดแหละใบสองพันเบิร์ดแล้ว
บ่าวคงให้ห้าสิบเจ็ดเลยปากซองเท่าไหร่คันไอ้ห่างน่ะหกสิบเพิ่น
เอามาลูก
โอ้นาง
หกสิบบ่
อืมเราให้หกสิบเมื่อคืนพันหนึ่งหกแสน
ขายให้
ลุงห่างมึง
อ๋อ
อืมได้หกสิบแล้ว
เบิร์ด
ที่ว่านางพายกระเป๋างามมันมีเงินเท่าไหร่เนาะ
มันนับมันนับไป
มีโทรศัพท์บ่เฮ้ย
อันนี้
บ่ในในแขนน่ะ <laughs> อ่า
นี่
แปดสิบพัน
มีแต่โทรศัพท์
โทรศัพท์สองเครื่องโทรศัพท์แอปกับโทรศัพท์เล่น YouTube
สามสี่
เพราะว่าบ่มีหยังเราก็สิจกตัวนี้ไปใส่นำพี่น้องเอ้ยใส่บั้งยาคูแหน่ใส่ซองยาคูแหน่เนาะเฮ้ยเนาะเวลาเพิ่นขึ้นมาสวดนะ
แม่น
มันก็เลยสิบ่มีมีส่ำนี้หั้นนะพี่น้องจ๋า <coughs> เพราะว่าเราบ่มีหมุนเด้พี่น้องจ๋า
แม่น
โอ้ยก็ตกใจมื้อเช้านี่แหละ ตกใจย้านบ่อยู่พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยงัวเนาะ ให้มาไผแหะเฮ้ย ย้านจนใน แบบว่า เจ้ คนคือมันหลายกูย้านแบบว่าย้านย้านหมู่อั่นย้านเอื้อยคายขี้หน้าหั้นนะเว้ย
อืม
เออย้านเอื้อยคายขี้หน้าว่าโอ้ยหมู่คู่มาหลายผัดบ่มีหยังให้เขากินหั้นน่ะ
แต่ยังดีเลยเนาะ
คิดเออก็บุญ ก็ยังบุญศีลเพิ่นก็ยังเหลือพอได้ อ่า ออกเมื่อย มาขัวกินข้าวแลง ลูกอีมิน กูน่ะกินซั่วกบ
เมื่อกี้รถ
อืม
มองหัวจะมันหยาบมา <laughs> เพราะว่าประเพณีลาวเรานะพี่น้องจ๋าสิเป็นงานแต่ง งานศพ ก็คือว่าเนื้องัวนะเฮ้ย บ่มีบ่ค่อยมีหมูเนาะหมูก็ส่วนน้อยอะนะ นักสิเน้นๆเนื้องัวนะพี่น้องจ๋า งัวก็ประมาณเจ็ดแปดพันเริ่มแรกนะ
เงินบาทได้เก้าร้อยเนาะเงินกีบเบิ่ง
เงินบาทได้เก้าร้อย
แสน แล้วเฮาตีแสนจากตีเป็นเงินบาทเนาะ
อืมตีไปหาสิบหกซะเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแสนไปฮอดล้านซะ
ได้แปดแสน
พันกว่าบาท นี่พี่น้องเอ้ยเงินกีบนะ
อืม อืม
รายเป็นเงินบาทนะพันกว่าบาท
แม่น
กับเก้าร้อยบาท
ก็เก้าร้อยบาท
เหลือเท่านี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้สิพอ
อืม
เท่านี้ค่าชิ้นอันนี้
สองห่าน
เหลือพันกว่าบาทมันยังอยู่นี่ห่านแสงคำอีก
ห่านน้ำพี่น้องจ๋า โอ้ย แปลว่านั่ง
ห่านยายเขียวอีกเบิดหลายได้
นักเรียนจะมาทันเคลียร์แม่นบ่
ห่านเคลียร์
เรื่องเตาเรื่องหยังหั้นเนาะ
อืม
ไปคนมาคนมา
ห่านเคลียร์ห่านเท่านี้
อืม เบิดหลายเติบนี่พี่น้องจ๋าอันนี้เท่าไหร่ก็เจ๊
เก้าร้อย
อันนี้อันนี้
ตัวนี้แปดแสนสี่สิบพัน
แปดแสนนี่ก็ตกไปอยู่
พันกว่า
เหาะอยู่บ่พัน เอ้ยพันหนึ่งหกแสน
พันหนึ่งก็หกแสนก็เหลืออยู่สองแสนปลาย ก็เงินสามร้อยกว่าบาท
ประมาณอยู่
ไม่
พันปลายเนาะ
พันปลายตัวนี้ก็เก้าร้อยพอดีสองพันปลายหน่อยๆสองพันปลายหน่อยๆ
ตีตีตีไปสองพันพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ประมาณพัน อืม อันนี้ไปหาสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ
เงินที่ชาวบ้านนำมงมากินทานนำเนาะ
มากินทาน
เหลือจากเฮาหยัดซอง
หยัดยังหยัดซ่องก็
ใส่ผ้าขาวครูบา
แม่น
แต่ว่าเงินซองเอิ้นเงินบ้างได้เงินซองนะเฮาเงินอยู่ทงกู
อืม อืมอืม
ถ้าแม่นไปเอาเงินอยู่นี่บ่พอ
พี่น้องอันนี้ใบหาร้อยกีบ ใบหาร้อยกีบมันสิตกประมาณอยู่จักสลึงเอ้ย เฮาเฮาเฮาบ่เป็นพี่น้องเฮาบ่ถนัด
บ่ฮอดบาทซะ
แต่ว่าเฮารู้แต่อันนี้นะ เด้อ สิเล่าให้ฟังอันนี้ อันนี้บาทอันนี้บาทร้อยหนึ่งร้อยบาทฝั่งไทยเนาะ
อืม
แต่สิเป็นห้าหมื่นหกของฝั่งลาวห้าหมื่นหกมาห้าหมื่นเจ็ด พี่น้องจ้าอันนี้ก็ใบซาวใบซาว สิบสองพันกีบพี่น้องจ้า
อืม
สิบสองพันกีบเนาะคือซาวบาทฝั่งไทยเฮา อันนี้ก็สิเป็นสิบบาทแม่นบ่เจ๊
อืม
ใบห้าพันกีบน้องก็สิเป็นสิบบาท
สิบบาทหรือว่าแปดบาทเก้าบาทนี่แหละเพราะว่าเงินมันขึ้นมันลงเฮ้ยมันลด
อืม ขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องจ้าอืม
ออกยาก กี้ก็สิบบาทนั่นแหละ
ตะกี้น่ะร้อยหนึ่งนี่สิได้ห้าสิบพันนี่ค่ารถขึ้นไปสวรรค์นี่
อืม
คุมื้อนี่บ่ได้แล้วร้อยหนึ่งนี่ต้องเพิ่มให้เขาห้าพันเลย
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ยยังก็แพงคือว่าแหละ ไปจ่ายจวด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  แต่ว่ากระเทียมยังก็เหลือตัวเลย
เหลือกระเทียมเหลือแต่บักนาวบักเล่นนั่นเบิด
อืม เอาเล่นเบิดแม่นบ่
บักพริกยัง
กระเทียมเรือ
บักพริกหาว
อืมบ่ได้ไปขัวเนาะ
อืม
ไปขัวไปตำผู้ใดมักตำมักหยัง
เอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเข้ามาอีกยังคายเด้อเฮ้ย
เออ
พอสิได้มีแนวกินให้พี่น้องอั่น
เยอะๆเยอะๆไปวะ
เยอะนะเฮ้ย เฮาน่ะได้อยู่งัวในคอก
บ่ อืม
แหละพี่น้องเอ้ย
กับกองบุญ
แม่น
กองบุญก็
ของบุญ
ลูกหลานแต่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากอ่า
เสริมเนาะ
เสริมแบบว่า
นั่งดีๆก่อนนะเฮ้ย
เออของหวานบ่หรืออั่นขนมจีนบ่จั่งซี้เนาะ
แม่นแม่น
ก็
สาธุ
สมทบบุญเข้ามาเด้อพี่น้องจ้าสิเป็นทางอ่าช่องสาวซุยบ่าวใจแล้วก็ยายเงิงเนาะหรือว่าบ่าวบอยบ่าวฝั่งลาวเจเสด็จแล้วก็แม่น้องเท็นติดต่อมาได้แต่ว่าซุมเฮาก็สิเป็นช่องน้อยๆเนาะบ่ บ่ถนัดเรื่องรับเงิน คือช่องน้องชายเนาะน้องชายมันแบบว่ารับเงินบริจาคโดยตรง
แม่น
ช่วยคนยากจนบ่อย่างอ่าป้าเสียเสียมาได้สามคืนนี่ก็ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยมาก็ซื้อนั่นซื้อนี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เก็บบ่ได้กำ
แม่น ขึ้นตลาดมื้อหนึ่งสองเทื่อ
สองเทื่อเช้า
บ่ได้ไปสามคืน
สามคืน
คันบ่เฮ็ดแนวนั้นกับพี่น้อง
บ่ได้อยู่ได้กินเนาะ
บ่ได้อยู่ได้กินแล้วคันบ่ไปนั่นน่ะก็สิกินหยังเนาะเฮ้ยมันบ่ได้มีหยัง
แม่ แม่นนะ ก็ขอบคุณมัน ล่วงหน้าเนาะผู้ใดอยากร่วมทำบุญนั่นแม่ป้าเนาะ มื้อวันอังคารนะพี่น้องจ้ามื้อตั้งเนาะ อ่าห่อกระต้มกระตอกเนาะเจ๊แม่นแต่ว่าหรือว่ามื้อวันมื้อวันจันทร์เฮ้ย
อืม
ห่อ ห่อกระต้มวันจันทร์บ่เจ๊ตวน เจ๊ตวนห่อกระต้มวันจันทร์พี่น้องจ้าแล้วก็วันอังคารนี่ก็
หนึ่งคืนคาน สองถิดสามจันทร์
น้ำมื้อวันเสาร์แล้วนะเฮ้ย หนึ่งคือหนึ่งวันเสาร์สองวันอาทิตย์สามวันจันทร์สามคืน
อืม
มื้อวันอังคารนี่ก็คือมื้อตั้ง แล้วบัดนี้ก็เราก็สิแผ่เนาะแผ่ทางอ่า เอฟ ซี ทุกท่านอยากที่จะร่วมทำบุญผู้สิบผู้หาเนาะละร่วมทำมาได้เด้อพี่น้องจ้า นำให้แม่ยายมั่งเพิ่นเนาะก็
มันโทรมาห้องไผมันก็ฮู้ซั่นน่ะ
ให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยให้พยาธิโรคค่า ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเนาะผู้ซอยเจ๊อันแม่ใหญ่มั่งเข้ามาก็ได้
แม่น
เพิ่นก็
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
กิจการงานรุ่งเรือง
อืม
รุ่งเรืองเหลืองเหลือเมื่อหนาเด้อสร้างลูกปรุงขึ้นอยู่ในเฮียนเบิด
อืมเบิดสุขุสุคน
สาธ
สาธุุพี่น้องตาไปแล้วเด้อเดี๋ยวก็สิให้ทางอ่าบ่าวบอยเพิ่นแจ้งใหม่เนาะ ทางอันพี่พี่น้องทุกคนนะเผื่อจะร่วมทำบุญกับยายอีกแจกข้าวเด้อพี่น้องบ่แม่นคือฝั่งไทยเด้อ ฝั่งไทยนี่
ได้เงินเก้าร้อยเรื่องเงินเก้าร้อยกับแปดแสน
มื้อนี้ เจตวน
เบิ่งเงินซอย
อืม
เงินโมทานน่ะเยอะสนิ
อืม
ยบะละบะโซ่ละโซ่มันสิยังบ่
มาไว้ใส่ซองมืองานแจกพี่น้องเอ้ยกะ
สินอนให้เต็มที่ก็มันโอ้ยนักหัวนักหางยัง
ไปอาบน้ำไปไป
ขี้มูกเลยนะ สิไปหากินยา นี่นะขี้มูกก็เอาในอีหานี่
อืม ไปไปไปหาไปหานอนพี่
เพราะกินยาจุหมอให้เนาะ
มึงอาบน้ำเลย ไปไปหาอาบน้ำไปสิได้พักผ่อนเต็มที่เนาะ สิมีเวลานอนแค่คืนวันเสาร์อาทิตย์เด้อ สองวันพี่น้องจ้ะไปแล้ว